ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL ครับนี่มาจากสุราษฎร์นะฮะ หรือว่าฉวางนะฮะ FC ก็เดี๋ยวจะไป นครศรีธรรมราชนะ84 กิโลนะไปทางช้างกลางนะแล้วก็เนี่ย บ้านจันดีนะอำเภอช้างกลางนะฮะ FC นี่อย่าลืมครับก่อนจะถึง ดูป้ายนะครับข้างหน้าจะมีปตทนะ FC เราก็ไปกันเลยนะ FC อย่าเลยไปนะ เดี๋ยวถ้าเลยไปมันจะไปถึงเลยทางเข้าไปก็จะไปทางเข้าอีกทางหนึ่งนครศรีธรรมราชคือทางทุ่งสงนะก็ย้อนกลับไปอีกนะ FC ต้อง ทุ่งสงก็ประมาณสัก30 กว่ากิโลนะ พัทลุงก็ประมาณสัก120 กิโลนะ FC เมื่อกี้เราเห็นป้ายนะก็พยายามดูป้ายสีนี่ไว้นะ FC นี่ ป้ายสีเขียวเตือนข้างบนนะเห็นหรือยังเมื่อกี้ป้ายสีขาวก่อนแล้วป้ายสี เขียวเนี่ยจะมีเนี่ยถนนที่สำคัญสำคัญนะนี่ วันนี้พา FC ทุกคนมาท่องเที่ยวนะอัปเกรดนะ นี่ ที่นี่มีสถานีรถไฟนะคลองจันดีด้วย นี่นะครับคงจะเป็นเส้นนี้นะเนี่ย ถ้าตรงไปเราไปพัทลุงสามารถไปตรังได้นะ FC แต่ว่าวันนี้เราเข้าทางนี้ นี่ฮะจะมี พ่อท่านคล้ายจาวาสิกนะเป็น สถานที่สำคัญนะเลี้ยวทางนี้กันไปเลยนะ FC ก็วิ่งไปต่อนะฮะ ก็พยายามดูป้ายนะนี่ฉวางประมาณกี่กิโลนะนี่นู่นนี่นั่น ป้ายของทางหลวงนะพยายามบอกรายละเอียดทุกอย่างนะ เราขับรถขับลาต้องอ่านด้วยนะครับ FC ข้างหน้าก็จะมีโรงเรียนนะครับก็ขับระมัดระวังด้วยนะวันนี้ช่วงนี้โรงเรียนปิดนะครับ ขับ90 100ก็โอเคนะถ้าคุณไม่รีบถ้าคุณรีบก็ระมัดระวังด้วยนะครับตัวใครตัวมัน ขับรถขับลาต้องมีสตินะครับผม พักผ่อนเพียงพอไม่ดื่มยาเสพติดไม่ดื่มเหล้านะยาเสพติดต่างๆไม่เล่นกันเดี๋ยวนั้นนะ เมื่อกี้เราตัดจากถนนเอเชียนะครับหมายเลขทางหลวง41นะครับถนนเอเชียถ้าเป็นเอเชียก็ AH2 นะครับ FC แล้วก็ วิ่งเข้ามาทางเส้นนี้เลยนะไปอำเภอช้างกลางนะ หรือว่า บ้านจันดีก็ได้นะมาทางเดียวกัน ทีนี้ก็มีโรงแรมไดมอนด์รีสอร์ทนะ15 กิโลนะต่อไป ก็บริเวณนี้เขาเรียกว่าบ้านจันดีนะฮะ ขณะนี้ผมอยู่ที่หมายเลขนะ ทางหลวง4195นะ FC นี่ ทางใต้ก็ถนนสวยนะฮะเพราะว่ามี ยางพาราซ้ายขวานะครับร่มรื่นนะ ก็ขณะนี้ผมขับอยู่90 80นะฮะ FC ไม่ต้องรีบนะหากคุณรีบคุณต้องไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ FC มีการจับความเร็วด้วยนะที่บริเวณฉวางนะ จัดไปจัดมานะไม่ต้องรีบ เพราะว่าจะทำให้อุบัติเหตุเป็นศูนย์นะครับคุณทำได้คุณมีสตินะครับ ขับไปเรื่อยๆดีกว่า ถึงพอ วันนี้ท้องฟ้าดีนะดู เส้นทางถนนแล้วดู บรรยากาศนะซ้ายขวาสีเขียวนะแล้วก็ดูท้องฟ้า ดูเขานะนี่ฮะ เลี้ยวซ้ายนะไป จันดีนะแต่ว่าเราก็ตรงไปนะ FC นี่ลานสกานะ38 กิโลเมตรนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะฮะมาอัปเดตหนทางนะ จากเมื่อกี้บางคลิปก็ไปกระบี่มาแล้วก็กลับมาทางนครศรีธรรมราชนะ ขอบคุณครับ